ผมยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะครับเนี่ยต้องตอบคำถามอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
แล้วตอบได้หรือเปล่าล่ะ
ตอบตอบคุณต้องตอบ
ผมเคยแล้วบ่อยด้วยครับตั้งแต่ป.6 ครับ
ครูมาริบาล
อ๋อคุณเพ็ญศรีค่ะค่ะว่าไงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเจค่ะ
ค่ะ
ว่าจะมาบอกครูมาริวันว่าเขาจะต้องเลื่อนจากม.4 เป็นม.6 ค่ะ
ฮะม.4 เป็นม.6
ใช่ค่ะ
หมายความว่าไงคะ
คือผมเก่งอะครับครู
โอ้โห
คือข้อสอบเนี่ยเป็นของเด็กม.6
ค่ะ
แล้วก็นายเจเจเนี่ยเขาทดลองทำปรากฏว่าคะแนนเต็มค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เขาก็เหนือเลยมาเหนือเมฆเลยค่ะงงมาก
เลื่อนได้ค่ะแต่ว่า ไม่ได้วันมีชุดคำถามที่จะทดสอบนอกตำราเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ครูเพ็ญศรีกรุณาช่วยอ่านคำถามนะคะแล้วก็เจเจเป็นคนตอบ
อ๋อ
ตอบได้หมดได้ขึ้นม.6 เลยนะคะ
พูดแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเป็นสีอ่านให้เขา
ค่ะนะคะรบกวนหน่อย
ครับครู
อะไรคะ คะ อันนี้เลยค่ะถูกแล้ว ถูกแล้วค่ะบอกแล้วว่ามันนอกตำรา
ถามมาได้เลยครับครูคือผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ
อะไร
อะไรครับครู
อะไรที่อยู่ในกางเกงเธอแต่ครูเป็นสีไม่มี
ครูครับ คือจะให้ผมพูดจริงๆเหรอครับครู
มันคือคำตอบ
ผมพูดไป มันจะดูไม่ดีนะครับครู
ตอบได้ก็ตอบมานะคะหรือว่าตอบไม่ได้
ผมตอบครับครู
ตอบ
มันคือ
คือ
กระเป๋ากางเกงครับ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเพราะว่าครูเป็นสีนุ่งกระโปรงอะนะคะ
ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มีกระเป๋ากางเกง
อ๋อ
แต่อยู่ในกางเกงเขาก็คือกระเป๋ากางเกง
อ๋อ กระเป๋า อ๋อไปข้อต่อไปเลยนะคะ
ต่อไปค่ะ
อะไรครับอะไรครับครู
อันนั้นแหละค่ะอันนั้นแหละค่ะ
อะไรที่เข้าไปตอนแข็ง
แล้วตอนออกมาล่ะคะ
ตอนออกมาอ่อนตัวลง เหนียวเหนียว
คือครูครับผมยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะครับเนี่ยต้องตอบคำถามอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
แล้วตอบได้หรือเปล่าล่ะ
ตอบตอบคุณต้องตอบ
ผมเคยแล้วบ่อยด้วยครับตั้งแต่ป.6 ครับ
โอ้
งั้นผมตอบครับ
ตอบ
อะไรเอ่ยที่เข้าตอนแข็งออกมาอ่อนและเหนียว คำตอบก็คือ หมากฝรั่งครับ ผมถูกไหมครับ
ถูกสิคะ ตอบได้อย่างเดียวก็คือหมากฝรั่ง
อ๋อเหรอคะ
ตอบอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะ
ครูเป็นสีทำไมครูเป็นสีทำหน้าแปลกๆอะครับ
มันสวนทางครูตอบอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ ไปข้อ 3เลยนะคะ
ถูกแล้วค่ะ
อะไรที่มีด้ามจับแข็งแข็ง มีปลายไว้ทะลุทะลวง และพุ่งเข้าใส่
ถึงตายค่ะถึงตาย <laughs> บาดเจ็บสาหัสนะคะ
โอ้
คืออันนี้ประสบการณ์ตรงผมเลยครับครู
มีประสบการณ์ด้วยเหรอคะ
คือตอนนั้นผมเล่นกับลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้ชายด้วยกันครับ
โอ้
ผู้ชายด้วยกัน
แล้ว
มองหน้ากันติดได้ไงเนี่ย
คือ ทะลุเลยครับ
โอ้
ผมตอบเลยครับ
ตอบ อย่าบอกนะ
แข็งแข็งหัวไว้ทะลุทะลวง
อุ้ย
นั่นคือ
คือ
ครูครับดูปากผมครับ ลูกธนูครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยมันเป็นลูกธนูได้ไงอะ
เอาฐานมันแข็งไงคะแล้วก็หัวมันทะลวงแล้วยิงไปทะลุเป้าเข้าตรงนี้หัวใจตาย
ทะลวงครับ แล้วตอนเด็กๆคือผมเล่นกับลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้ชายครับยิงกันแล้วก็แทงกัน
ทำไมที่บ้านไม่ได้เล่นแบบ ข้อ4เลยนะคะ
เอาเลยค่ะ
มาเลยครับผมพร้อมครับครู
ส่วนไหนของผู้ชาย ที่ไม่มีกระดูก แต่มีกล้ามเนื้อ มีเส้นเลือด และใช้เรื่องความรัก
พูดแล้วขนลุกเลยครับเนี่ย
ครูก็ขนลุกเหมือนกัน ทำไมคำถามมัน
อันนี้ก็ประสบการณ์ของผมเลยครับเพราะว่า
อีกแล้ว
อะไรที่ไม่มีกระดูก
มีกล้ามเนื้อ
มีกล้ามเนื้อมีเส้นเลือดแล้วก็ใช้ในเรื่องของความรัก
มีเส้นเลือด คำถามข้อนี้ต้องใช้ความกล้าในการที่จะพูดออกมา เธอต้องกล้า
ผมใช้มันในเรื่องความรักจริงๆครับเพราะผมใช้กับแฟนน้องๆคนผ่านไปผ่าน
ยังไงฮะ
ผ่านไปผ่านมาด้วยเหรอ
มา ครับ คือผมไม่เลือกหน้าเลยครับครู ผมตอบครับ สิ่งนั้นคือ
คือ
หัวใจครับ
เธอขึ้นม.6 ได้เลยค่ะเจเจ พูดสิเป็นไรคะ
ครูเพ็ญศรีว่านายเจเจ เข้ามหาลัยดีกว่าค่ะ
ทำไมคะ
เขาล้ำมากเลยสมองเขาล้ำการตอบของเขาดีมาก
ตอบไม่เหมือนครูเหรอคะ
คนละเรื่องเลยค่ะ
อันแรกครูตอบว่าอะไรครับ
ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4อันเดียวเลยค่ะ
คืออะไรครับครู
มันก็เป็นเรื่องขำๆอะนะคะค่ะ
ค่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า